สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนชงกาแฟดำด้วยเครื่องชงกาแฟ Merrell ME720 กันนะครับ มาดูกันครับว่าเครื่องทำงานยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเราก็เช็คก่อนนะครับว่าน้ำเนี่ยเติมหรือยังนะครับเมล็ดกาแฟด้านบนเนี่ยครับเติมหรือยัง หลังจากนั้นเราก็เตรียมแก้วได้เลยครับผม บอกเลยว่าการใช้งานนั้นไม่ยากครับ ก็เมนูแรกก็จะเป็น espresso shot นะครับ กดปุ่มนี้แก้วเล็กนะครับ เมื่อกดเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับตัวเครื่องเขาก็จะเริ่มทำการบดเมล็ดกาแฟนะครับ เมื่อบดเรียบร้อยแล้วเขาก็จะเอาตัวผงที่บดเนี่ยลงไปในชุดชงสีน้ำตาล แล้วก็ทำการอัดทำการแทมแล้วก็สกัด หลังจากนั้นก็เสิร์ฟลงแก้วเลย ตรงนี้สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ ตัวเครื่องสามารถตั้งเมนูอัตโนมัติได้ 2 เมนูนะครับ ก็จะเห็นว่าแก้วเนี่ยเขาจะมีตัวแก้วเล็กแก้วใหญ่ ตรงนี้เราสามารถทำการปรับตั้งค่าได้ ว่าจะเอาน้ำเยอะน้ำน้อย อุณหภูมิ 70 หรือ 90 เดี๋ยวผมจะมาสอนด้วยว่าการติดตั้งเนี่ยทำยังไงบ้าง เรียบร้อยครับ ตัวนี้เป็นตัว espresso shot นะครับ เข้มๆสไตล์อิตาลีเลยนะครับ ตรงนี้บอกได้เลยว่าถูกใจคอกาแฟดำแน่นอน เดี๋ยวเราลองมาปรับกันดีกว่าว่าการปรับตั้งค่าเนี่ยทำยังไงบ้าง แล้วก็เมนูที่ผมจะทำก็จะเป็นตัว อเมริกาโน่ เป็นอเมริกาโน่เย็นเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวลองดูมาปรับกันนะครับ ผมกดที่ตัวแก้วใหญ่นะครับ ผมก็จะกดค้างนะครับ เพื่อที่เข้าไปหน้าตัว setting นะครับ หน้าตั้งค่า กดค้างเรียบร้อยก็จะเห็นตัวกระพริบแบบนี้ ก็จะปรับได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการแนะนำว่าใช้เมล็ดคั่วอ่อนเนี่ยให้ปรับเบอร์ 1 เบอร์ 2 นะครับ ถ้าคั่วเข้มเนี่ยก็เอาเบอร์ 5 ไปเลย ของผมใช้เป็นตัวคั่วเข้มก็เอาเบอร์ 5 นะครับ แล้วกดตรงนี้ 3 ขีดแบบนี้เหมือนปุ่มโอเคนะครับ ตัว 3 ขีดตรงเนี้ย กดโอเคปุ๊บก็จะไปที่ตัว ml ตัวนี้ก็สามารถปรับปริมาณได้นะครับ ปริมาณก็ปรับได้ตั้งแต่ 20 จนถึง 250 นะครับ อันนี้ผมเอาที่ 150 แล้วกดโอเค โอเค ก็จะไปที่ตัว อุณหภูมิเนี่ยก็ปรับได้ตั้งแต่ 70 จนถึง 90 ผมชอบร้อนๆ ผมก็เอา 90 ไปเลยครับ แล้วผมก็โอเคครับผม ทีนี้เครื่องเขาก็จะจำตั้งค่าที่เราตั้งเอาไว้นะครับ ถ้าคราวหลังผมมากดตัวแก้วใหญ่เนี่ยเขาก็จะจำไว้เลยนะครับเดี๋ยวเราลองมากดนะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันการใช้งานอื่นๆด้วยเดี๋ยวทำอะไรให้ดูนะครับ ก็คือกดตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้จะมีเลข 2 นะครับ ก็หมายความว่าเครื่องเนี่ยเขาจะทำ double shot นะครับทำ2รอบนั่นเองทำ2รอบก็หมายถึงว่าเขาจะทำการบดนะครับบดเสร็จแล้วก็สกัดกาแฟอะไรต่างๆ พวกนี้ครับ แล้วก็ลงมาในแก้ว เมื่อเสร็จแล้วแก้วหนึ่งเขาก็จะทำอีกแก้วหนึ่ง ทำ2รอบนั่นเองนะครับ ตรงนี้เมล็ดกาแฟใกล้หมดนะครับ ผมก็สามารถเติมระหว่างการทำได้เลย แบบนี้นั่นเองนะครับ จริงๆแล้วตัวนี้เขาก็จะเป็นแบบใสนะครับเห็นไหมครับจริงๆเราสามารถ มองเห็นได้เลยว่าเมล็ดเนี่ยใกล้หมดหรือยัง ตึ๊กผมก็ปิดกลับไว้เหมือนเดิม เมนูที่ผมกำลังทำอยู่ผมจะทำเป็นตัวอเมริกาโน่เย็นนะครับเป็นแบบ2ช็อต ตรงนี้ก็ช็อตแรกยังไม่เสร็จเดี๋ยวเขาก็กำลังทำอยู่นะครับ จะทำเป็นขนาด แก้วใหญ่เลยนะครับตัวนี้เป็น 150 ml 2 รอบนะครับ ก็จะเอาไปใส่ในน้ำแข็งผมก็เตรียมน้ำแข็งสักครู่หนึ่งนะครับ จะใส่เป็นแก้วนี้นะครับ อันนี้ก็แก้วแรกเสร็จเรียบร้อยสำหรับตัวอเมริกาโน่ต่อไปเครื่องเขาจะเริ่มเตรียมทำงานสำหรับตัวช็อตที่2เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะทำเหมือนเดิมเลยแล้วก็เสิร์ฟลงมาอีกรอบนึง แต่ทีนี้ผมคิดว่าตัวนี้มันพอละผมอยากยกเลิก หรือบางทีผมอาจจะไปกดผิดหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับเราสามารถยกเลิกได้นะครับโดยการกดค้างไว้แบบนี้ เห็นไหมครับเครื่องหยุดทำงานเลย แล้วก็ตัวเมล็ดที่เขาบดไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะเททิ้งนะครับ ตอนนี้ผมก็จะเอาตัวนี้มาใส่ในน้ำแข็งนะครับก็จะเป็นอเมริกาโน่เย็นเลย แบบนี้เลยครับ ก็เรียบร้อยครับผมสำหรับการใช้งาน ชงกาแฟดำจากเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติ Merrell ME720 นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ